เขาเอาเอาอยู่บอก
แอ็ดเทวดาครับเจ็ดสิบเพียงเพียง บังปิดท้ายรายการบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองกุงน้อยตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไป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  ตึงตึงแล้วโอ้แอ็ดเทวดานะครับ
ใกล้หน่อยที่ใส่ระบาดให้
วันนี้มาสอง พลาดท่าเสียทีแล้วนะครับสำหรับทีมงานแอ็ดเทวดา
เจ้าก็ได้เรียนสุดยอดแล้ว ตายบ่บาทดีมากกูดีบ่บาท
หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะ บังไฟ สู้จนขาดใจบางครั้งก็ไป ไม่ได้ โอ้ยทำเต็มที่แล้วครับทีมงานของแอ็ดเทวดานะครับมือนี้พลาดท่าเสียที่ รูปรักแบบนี้บอกกับพี่กำลังได้ว่าดวกทางต่ำครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาจารย์สางในบังต่อไปนะครับ เชิญรับประทาน